นี่
โอ
เด้
้
หอยเจ้าโหเจ้าแหวอยู่นี่ก็ได้
หน่วย นี่ดิ นี่ดิเป็นได้หนึ่งตัวนี้
เห็น
น
พอี่โดนเสียมันเลยนี่ดิ นี่นี่
ได้หลาย
นี่นี่นี่บอกเคนมันจะเป็นแบบนี้ถ้ารุ่นกันแม่นบ่แม่นนี่
อืม นั่นเด้ขึ้นมาแล้ว
เด้ งาน เราคุดมั่วไปมันก็บ่ได้ดอก เราต้องสังเกตแต่ไม่ช่วยเธอไปแกมั่วตรงที่ว่าเผื่อเจอหอยอื่น
หอย จูบเนาะ
นี่ดินี่ดิเสียมนี่ดิ
เป็นเดือน
นี่เลยดิโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
มันเป็นหูเจออยู่สิ
มาแล้วหนึ่งตัว ฮึบ อืม
มันจะติดว่าวนี่ นี่ก็ นี่
นี่ดิ
อยู่ลึกน่ะ
อยู่ข้างล่าง นี่ขึ้นมาแล้ว นี่ ตัว
นี่เด้นี่เป็นเจเวอยู่นี่ นี่นี่ เสียงก็จนบกคม
<laughs>
นี่
ติดเกณฑ์ให้ดิให้ดิตักดิ ไปแล้ว ฮึบอืม สวัสดีครับก็ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาหาอยู่หากินอีกแล้วมือนี้
กลับจากแม่กลับมาจากอุดรแล้วจ้า
ครับผม
เข้าโหมดหาอยู่หากินคือเก่า
มานี่ คลองน้ำแห้ง เพิ่นว่ามันมีหอย
หอยกาบเขาไง
หอยกาบเข้าไงก็เลยพากันลงมาเบิ่ง ดูสิ แห้งดีๆได้อพี่น้อง
เมื่อกี้สาวติ๊กได้มาเลยตัวสองตัวอยู่ปุ๊บ
เราจะมาหาหอยบนโคก <laughs>
หอยกาบหอยกาบ
กาบ หัวเฮ้อ หอยจูบหอยอย่างคือกันได้นะ
บอถ้าสังเกตเป็นมันจะเป็นร่องเป็นหูอยู่เบาเคน
อืม
แต่เรายังสังเกตบ่เป็นเดี๋ยวค่อยอันนั้นไป
หัวไปเรื่อยๆเบิ่งกันเนาะ
โอ้ยนี่ดิ มันทางหน่วยน้อย อ่ะน้อยก็เอา ขุดมันขึ้นมาแล้ว นี่ดิ เคนเห็นบ่ โอ้ยน้อยอีกยังบ่เอายังบ่เอา หอยจูบเดี๋ยวบ่มีบ่
มีหอยอย่างมาก
เจอยังก็เอาแล้ว เดี๋ยวแม่นบ่ บ่แม่น นี่สาวติ๊กเห็นอยู่นี่หน่วยนึงมันบักใหญ่ นี่ดิบอกคิด
อืมนี่เด้
นี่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 ดิ โอเคมาอยู่ฝั่งนี้น้ำสาวติ๊กพี่ น้องจึงเบิ่งเขาอันนั้น
หมุนติ้วติ้วติ้วก่อน
นี่จ้ะนี่ดิมันกลับของไง ไว้ ดินแข็งแล้วเด้อ นี่
โอ้หน่วยใหญ่
เด้ หอยกาบคือบ้านพี่น้องเลยพี่น้องเคยบอกว่า
หน่วยยาวๆ
มันหน่วยยาวๆจะเอาไปหามันหน่วยปุ้มๆแต่เอาไปตากแดดก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ นี่เข้าง่ายไปในแห้งแซ่บบ่หยาบมันกรอบ มีหอยจูบน้ำบอกเป็นหรือตาย
เป็นในใจ
ก็เด้อ ใช้เนี่ยมาสูตรมันก็เด้อตาย
ได้
แต่นะสูตรพลิกศพดูแล้ว ไม่รอด มันยังตำตึกรถ
มันเนี่ยมันกรึบเลย
ขี้หิน
มา
พี่พี่หน่อยพี่ก็ รุ่นไปนำกันเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนี่นี่นี่ มันเป็นหูเจเวแบบนี้บอกเคน
อืม
เห็นบ่นี่เดี๋ยวมันแนมค่ะเห็นเลย ไม่ยังอันนี้โอ้ย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ นี่ นี่หน้าตามันอยู่แบบนี้แหละ
อืม
หอยเชอรี่โอ้
อืม
หอยกาบ
หอยกาบ
หอยกาบกี้
ปักอยู่เลยเนาะ
ไม่เห็น มันจักหน่อย โอ้ยเพิ่นว่าหบูดเด้อ ไปหาบเอาโลดเพิ่นบอก มือไผกิน เนาะบอกเคนเนาะ
นี่
แต่บอกเคนสติ๊กเขารู้วิธีทำกินแล้ว
ทำให้เซฟเอ็ดในใดตากแดด
แน่
แซ่บแน่นอนหอยเม่นบ่มีหู ขัวไปเรื่อยๆแบบนี้ แน่นอนสติ๊ก
แน่นจ้ะ เดี๋ยวสติ๊กเสียหามันก็เป็นหูจู้เจเว พาพี่น้องอันนั้น ขุดเอา ทำขุดแบบนี้ตลอดบ่ได้ได้บอกเคนเลย
<laughs>
เมื่อยได้บอกเคนเลย เราต้องหาเทคนิคต้องหารู ที่อยู่มันเด้ หึ เป็นไง ไปเลาะหาเบิ่งบ่งมันหลายๆจ้า ซับขาดทั่วเลย เด้ เหลืออะไรก็เอา มีอีกหน่วยหนึ่งนี่บอกเคน ของไงของแท้ ของไงนี่คือแบบว่าน้ำแห้งเพิ่นก็ฝังตัว
ฝังตัวลงดินเลย
แค่นั้นเองเนาะ
จ้า
แต่ว่าเอาจริงๆอันนี้มันก็ฝังตัวอยู่ในดินอยู่ได้นะ มีน้ำมันก็ฝังปักอยู่แบบนี้แหละ อืมหน่วยนี่
พี่ใส่อ๋อเพิ่นอยู่นั่น
นี่ดิ ฝังพี่
ร่องดินแตกเนาะสติ๊กเนาะ
แม่นเดี๋ยว
นี่
เมื่อกี้ได้สี่หน่วยเลยอยู่นี่ ไม่ได้ถ่าย กดกล้องถ่ายเลยสิสิบมีได้นี่ <laughs> เด็
มีตัวเดียว
โอ้นี่ดินี่ดิ
โอ้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่นะสติ๊ก
นี่ดินี่ดิโอเค โอ้มันต้องดูลึกๆโอ้ยนี่ดิเป็นสั้นๆอยู่นี่ดิ
อืม
กินเอาไปได้สี่หน่วย สี่ตัว
นี่ดิ
โอ้ยตายแล้ว ลองขุดเบิ่งลึกๆก่อนเด้อ
<laughs>
นี่เด็เป็นที่ตายฮะ
ตาย
ตาย
เปลือกหลายๆแถวนี้
อืมโอเค
นี่นี่นี่
เป็นที่ตาย ตัวนี้ตาย ตัวนี้น่าจะเป็น
นี่นี่ตัวนี้เป็น
ตาย
ไป
ตาย
เปลือก
นี่ลากไม้ละ ลากไม้ไปทางพี่ดู
ไหม อืม
เป็นหรือตายตาย นี่นี่นี่ตัวนี้เป็น คิดว่าเด้อ ว้าย มันสุสานหอยตัวนี้ นี่เป็น
<laughs> เป็นเยอะ มันเป็นแบบ
ตาย
หน่วยหนึ่งข้างล่าง
นี่บอก บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่นตี
แม่นะมันตาย
อืม
นี่เด้ ตายเพราะนักมันจะเปลือก
มันเปลือกอืม
มันมีหอยจูบของไงนะบ้า โอเค เด้
นี่ดินี่ดิ
มันลื่นอยู่นี่
เจอหมู่เพื่อนแล้วบ่
นี่ดิ
นี่
สิปักอยู่แบบนี้เลยฮะเจอฮะ
อืม
เห็นปะน้องเห็นน้ำปะ
อืม หอยกาบเข้าไง
นี่
ตายแล้วบ่
ตาย
เรียบร้อย
ตาย
<laughs> ดินจะแข็งขนาด ปุกปุกเลยแหละ อือฮึ
เป็นหรือตาย
พิสูจน์ดู
ตาย
<laughs>
มันก็อยู่น้ำกันน่ะทั้งเป็นทั้งตายน่ะนี่ดินี่ดิ นี่ดิ เป็นค่ะ
นี่ เย็นเจี๊ยบอยู่เลย
<laughs>
<laughs> เย็นเจี๊ยบเลย ขนาดอยู่ในดินนี่นี่ ไป หาต่อ ถ้านั่งขัวหอยอย่างถูกวิธี <laughs> ต้องนั่งไว้กับพื้นเลยแล้วก็เหยียดขาออกไป แล้วขัว
โอ้ยเดี๋ยว
เหมือนเราพายเรือ แต่บ่บ่เมื่อยแฮง
บ่ปวดขา
บ่ปวดขา
คอยโคตรไปนำบนนี้แล้วบัดนี้ ตอดไปนำบนนี้แล้ว จี้ได้อยู่ได้อยู่นี่จ้ะ ก็
ไปเรื่อยๆ ไป
นี่ว่าเรา ก็หาที่ได้อยู่ ไปเปิดกล้องใส่เลย
อืม ไหน
ใจเย็นโอ้ยนี่เดี๋ยวนี้
ต่อไปอีกระวังน้ำนะ
น้ำตะลองคลองนี่หลาย
เราคองปักก้นนะ
แต่ได้โอ้ยนี่เด็ ถึกเสียมสติ๊กเราพร้อม โตเสย หั่น
นี่เด้
เย็นขนาดเลย
เย็น
มีแต่บอเคนตัวนี้ ว้า
แต่แต่ที่เป็นเพิ่น
เกือบ อยู่ท่า
เย็นเจี๊ยบเลยแหละ
อยู่ท่าชันขึ้นน้ำเนาะ
ปักไว้ ไปต่อไปต่อ ส่วนมากอยู่โคนต้นไม้เนาะสาวติ๊กเนาะ ก็เด็กเพิ่นปักอยู่พี่น้อง
โอ้สองหันหน้าก็หากัน
เนาะ
โอ้ยตายซับ
ตายตัวนึงแล้ว
ตัวนี้ดิ คือหรือว่า
คืออยู่แบบนี้
เป็นแบบนี้นี่
เย็นๆสีเพิ่นก็ที
หนักๆนี่อีกตัวนึงอึ๊บ โอ้ยตายตัวนี้ ดิ
อืม
ตายมันก็มีดินข้างในนี่
ตัวใหญ่
เป็นอันนี้ เจอสาม เหลือแค่ตัวเดียว
<laughs> มันแรง
ตายแต่ปีกายพูดแหละบ่แม่นตายเพิ่งตายดอก มันเป็นฟอสซิลหนะ
นี่
ฟอสซิลฟอสซิล
ว้าว
นะฟอสซิลว่าซั่น
มีแบบฟอสซิลด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้ๆปักอยู่ไปฮะ
อืม จักหน่วย
สักหน่อยสักหน่อยลุ้นกัน
บังเดชพี่น้อง เหลี่ยม อ้ายหน่วยเดียว
ทำไมพอดี เห็นบ่เห็นหูเห็นนั่นน่ะ
โอ้ย ตาย ไหน ไม่บอก
โอ้บ่แม่น
โอ้ย
บ่แม่น หอยจูบ
หอยโอ้ย
กินของแซ่บ ต้องอดใจรอ
มันเป็นหูอยู่จ้ะสังเกตดีๆก็ได้ จะโหจะแหวอยู่นี่ก็ได้
นี่ดิ นี่ดิเป็นได้หนึ่งตัวนี้
เห็น
นี
พอ่โดนเสียมเลยนี่ดิ นี่นี่
ได้หลาย
นี่นี่นี่บอกเคนมันจะเป็นแบบนี้ถ้ารุ่นกันแม่นบ่แม่นนี่
อืม
เด้
เด้ขึ้นมาแล้ว
งาน เราขุดมั่วไปมันก็บ่ได้ดอก เราต้องสังเกตแต่มันเพื่อไปจะมั่วตรงที่ว่าเผื่อเจอหอยอื่น
หอย จูบเนาะ
นี่ดินี่เสียมนี่ดิ
อืมเป็นเดือน
นี่เลยดิโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
มันเป็นหูเจออยู่สิดิ
มาแล้วหนึ่งตัว ปึ๊บ อืม
มันจะติดวาวนี่ นี่ก็ นี่
นี่ดิ
อยู่ลักษณะ
อยู่ข้างล่าง นี่เห็นไหมแล้ว นี่ สองตัว
นี่เด้นี่เป็นเจเวอยู่ดิ นี่นี่ เสียงก็จนบกคม นี่
ติดเกณฑ์ให้ดิให้ดิตักดิ เห็นแล้ว ฮึบอืม
ไหน
นี่นี่
ไหน
เห็นไก่
โอ้เงียบอีก อ่ะ
ชุบ
นี่
ปักลึกเนาะดู
ลึกเป็นบางโต เป็นบางหน่วย บางหน่วยกับบลึก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมี เดี๋ยวขอกล้องอย่างงับ อืมแบบนี้เป็นรูปแบบนี้ รูลงไปแบบนี้แล้วเราจะเจอ หอย
ขุดลงไป
บ่เจอแล้วฮัลโหลเบอร์
เด้
เจอ
อึ๊บ
ก็ดีแซ่บนะ นี่แบบนี้ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว มีสองตัวปะมีตัวเดียวมีสอง เดี๋ยว ก็หลายเนาะมุมนี้
หลาย
นี่ก็เด้อ ถึงคือ จะติ๊กวองเหรอ โอเคแม่นเหมือน
อืมจะวอจะเวอย่างนี้
โอ้เมื่อยขาโขบเนี่ย
นั่งโลด
นั่งแล้ว เดี๋ยว แบบนี้ฮะต้มเอาตัวได้เลยบ่ต้องขัง มันบ่มีดิน ถ้าแบบที่เขางมมาเลยเราต้องแช่หนึ่งคืน
มันมีดินนะ
จ้ะ จ้ะแต่เอาจริงๆถ้าเอาไปตากแดดกับบ่ต้องเนาะเพราะเราต้องไปล้างน้ำเปล่าอีกหลายๆน้ำโอเคเนาะ
ต้มแล้วก็แกะเอาเลย
แม่ เอาไปล้าง ทางพี่ดูแบบนี้
ตากแดดเลย
บอกเคนนั่งนี่
ตอดไปเรื่อยย้ายไปเรื่อย ได้หลายอยู่
มือใหม่ค่อยมาอีกวะ
มันมืออยู่
นั่นแล้วรู้วิธีเลยนี่ดิ
นี่
รู้ว่ามันอยู่แบบใดล่ะ
เราไปต้องไปขุด
หัว
ทั่วไปเลยนะ
หัวคือหัวคาหอยของไงนี่ตอนแรกดิ ได้หลายเลยเด้อ
นี่ครับเบิ่งงูเอา
มันเป็นหูอยู่จ้ะ เป็นหูแบบจังไหนจีวีเดี๋ยวนึงค่ะ มนมนลีลีนะนึงค่ะเนาะ
นี่ ขุดลงไปเลยเจอแน่นอน ได้หลายอยู่
มือใหม่จังมาอีก มือนี่ค่ะไปสามน้ำอาบท่าเตรียมตัวไปรับน้องอิ๋ว ลุงหยิวเดินทางมาถึงก็น่าจะบ่ายๆเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
นี่จ้ะได้หลายอยู่เด้อต่างมาเบิ่งเบิ่ง
หอย
หาอยู่หากินที่ใหม่เนาะ
ครับผม
ให้พี่น้องได้เบิ่งหลากหลายเราก็ได้กิน
ของในห้วย ว่า
หลากหลาย
บ้านเฮากับอุดมสมบูรณ์มีหลายอย่างหลายแนวให้หาอยู่เนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้า
มาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊ก
กดไลค์
แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า
แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ